สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เชิญครับผมได้มีโอกาส อ่านเอกสารเกี่ยวกับเรื่องทางฝ่ายจิตวิญญาณอธิบายพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับ ในเช้าวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้อง ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่33นะครับ ซึ่งเกือบทั้งบทเนี่ยเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์บทนี้ครับหลายๆคนก็ข้ามไปเพราะว่า บททั้งบทนะครับเป็นชื่อของสถานที่40สถานที่ด้วยกัน ก็คือเป็นการบันทึกระยะการเดินทาง แผนการเดินทาง เส้นทางเดินของคนอิสราเอลตั้งแต่เมืองราเมเสสไปจนถึงที่ราบโมอับ ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับ เป็นสถานที่ที่จริงๆแล้วเดินทางใกล้นิดเดียว แต่เพราะเนื่องจากว่าคนอิสราเอลนั้นกบฏในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าก็เลยให้ไปฝัดร่อน เอาคนรุ่นที่ออกมาจากอียิปต์นั้น เสียชีวิตให้หมด ใช้เวลา 40 ปีครับแล้วคนรุ่นใหม่ที่เกิดในถิ่นทุรกันดารนั้นก็จะได้เข้าใน แผ่นดินแห่งพันธสัญญานั่นเอง พี่น้องครับแม้ว่า ในบทนี้รายชื่อสถานที่ต่างๆนั้น ไม่ได้เป็นที่น่าสนใจอ่านผิวเผินนั้นก็ดูเหมือนไม่มีอะไรสลักสำคัญเป็นแค่ชื่อสถานที่เฉยๆ ซึ่งเป็นตัวที่อ่านยากด้วยครับและไม่คุ้นเคย และเป็นเส้นทางการเดินทางวกวนวนเวียนไปมาในถิ่นทุรกันดาร 40 ปีนั่นเอง แต่พี่น้องครับพระเจ้าสั่งให้โมเสสบันทึกชื่อสถานที่ ตามระยะเวลาการเดินทางที่ผ่านมา อะไรคือเหตุผลของพระเจ้าครับที่พระเจ้าบันทึกให้โมเสสบันทึก และการที่โมเสสนั้นจะต้องย้อนความทรงจำ บันทึกสำหรับท่านเองนั้นก็คงไม่ง่ายนะครับ ย้อนความทรงจำกลับไปถึงวันแรกที่ผ่านมาเนิ่นนาน เกือบ 40 ปีนั่นเอง ไม่มีจุดเช็คอินนะครับ ไม่มีที่พักริมทางนะครับ และไม่มี กล้องถ่ายรูปบันทึกภาพความทรงจำไม่มีการ refresh ขึ้นติดหน้าฟีด Facebook นะครับ แต่เป็นการนั่งลงบันทึกโดยใช้ความทรงจำ ใช้เวลาคิดทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ตลอดจน เวลาที่ผ่านมา ซึ่ง การหวนกลับไปสู่ อดีต การมองย้อน กลับสู่อดีตนั้น เกิดประโยชน์ กับโมเสสเอง และทำให้เมื่อโมเสสบันทึกแล้ว โมเสสประการแรกครับโมเสสเห็นตัวเอง เวลาที่โมเสสบันทึกทำให้ท่านย้อนรำลึกเหตุการณ์ต่างๆเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจนะครับสำหรับโมเสส สำหรับการเดินทางอย่างใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ ก้าวต่อก้าววันต่อวัน เดือนต่อเดือนปีต่อปีถึง40ปีด้วยกัน แน่นอนครับมีความทรงจำ ที่ดีเกิดขึ้นในทุกๆสถานที่ และความทรงจำที่ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติ10ประการที่เกิดขึ้นในอียิปต์ การข้ามทะเลแดง น้ำขมที่ดื่มได้ที่ ตำบลมารา มานาที่ถูกจัดเตรียมในถิ่นทุรกันดารตลอด ชัยชนะในการทำสงครามที่ เรียกว่าเรฟีดิม การที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาซีนายรับพระบัญญัติ10ประการ นกคุ่มที่เป็นแหล่งโปรตีน ที่ เพียงพอเสมอสำหรับชนชาติอิสราเอล2 ล้านคนที่เดินทางอยู่ในทะเลทราย และอื่นๆอีกมากมายครับ มาถึงวันนี้ได้ยังไง นั่นคือสิ่งที่ โมเสสนั้นเห็นตัวเองว่าแท้จริงแล้ว อิสราเอลและตัวเองนั้นจริงๆแท้จริงแล้วเอาไม่อยู่หรอกครับไม่เป็นความสามารถของตัวเอง สิ่งที่โมเสสเห็นตัวเองก็คือ โมเสสได้พึ่งพาพระเจ้า โมเสสอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าครับ เพราะว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่พูดกับโมเสสบอกกับโมเสส ในอพยพบทที่3ข้อ12บอกว่า เราอยู่กับเจ้าแน่ จึงทำให้โมเสสสามารถทำการที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ พี่น้องครับเราเองอาจจะต้องมองดูตัวเองนะครับ ย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆและเราจะเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้า ก็โอบอุ้มคุ้มครองอุปการะเราเสมอ เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจไม่น้อยกว่าโมเสสนะครับ เมื่อเราเดินใกล้ชิดกับพระเจ้าก้าวต่อก้าววันต่อวัน เดือนต่อเดือนปีต่อปีปีแล้วปีเล่า พี่น้องครับเรามีความทรงจำที่ดีๆเกิดขึ้นไหมครับ ในสถานที่ต่างๆเมื่อชีวิตของเราตกต่ำลง เราเห็นพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นไหมครับ เมื่อเราเจ็บป่วยไม่สบาย เราเห็นพระหัตถ์แห่งการบำบัดรักษา อยู่เหนือชีวิตของเราหรือไม่ เมื่อคนที่เรารักจากไป เราเห็นการปลอบประโลมประโลมมาถึงชีวิตของญาติพี่น้องและรวมทั้งเราด้วยหรือเปล่า เราเห็นถึงการจัดเตรียม ที่เป็นพระนามหนึ่งของพระเจ้าคือเยโฮวาห์ยิเร จัดเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างที่เพียงพอเหมาะสมเสมอหรือไม่ ชีวิตของเรานั้น ชนะบ้างแพ้บ้างในการทำสงครามฝ่ายจิตวิญญาณ แต่เรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเรานั้น พระองค์ช่วยเราและพระองค์ทรงทำให้เราทั้งหลายอดทน และมีชัยชนะเหนือมารร้ายได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพึ่งพระเจ้าเราได้รับชัยชนะ เราจะเห็นถึงการทรงนำของพระเจ้าอัศจรรย์ใหม่ๆเสมอ พี่น้องครับเรามาถึงวันนี้ได้อย่างไร พระสัญญาของพระเจ้าที่บอกกับโมเสส ก็เหมือนกับบอกกับเรานะครับว่าพระเจ้าจะอยู่กับเรา พระเจ้าอยู่กับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเรารับเชื่อในพระเจ้า เมื่อเรา รับบัพติศมาเมื่อเราบังเกิดใหม่ เมื่อเราปรนนาตัวที่จะถวายแด่พระองค์ จึงทำให้เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ พวกเราต้องเห็นตัวเองก่อน ประการต่อไปครับโมเสสเห็น ผู้คนมากมาย เห็น ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ผู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างในทุกสถานการณ์ตลอดการเดินทางก็คืออาโรนนะครับ อาโรนเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังสนับสนุนโมเสส จนวาระสุดท้ายของชีวิต ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับ เรายังเห็นเยโธรพ่อตาของโมเสสที่ปรึกษาด้านการจัดระเบียบการบริหารจัดการทุกอย่าง การจัดองค์กรของคน2 ล้านคนที่เดินทางในถิ่นทุรกันดารเร่ร่อนวนเวียนไปมาถึง40 ปี ผู้คนต่างๆเหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น โยชูวาคาเล็บผู้สอดแนม ที่นำความหวังอันน่าชื่นใจ และโยชูวาผู้นำ รุ่นหลังที่พร้อมจะทำภารกิจที่สำคัญ พี่น้องครับชีวิตของโมเสสนั้นมีผู้คนร่วมเดินทางมากมายครับ และมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย มีผู้ร่วมเดินทางร่วมสนับสนุน และในเวลาเดียวกัน ก็มีผู้ที่ทำร้ายโมเสส ผู้ที่ไม่ประสงค์ดี ผู้ที่ใส่ร้ายป้ายสี ทำให้โมเสสท้อแท้เสียกำลังใจ แต่ในที่สุดผู้คนเหล่านี้ ก็ล้มหายตายจากไป คนที่อยู่ด้วยกับโมเสส ก็คือคนที่ในที่สุดสนับสนุนโมเสสครับ เพียงครับชีวิตของเราเห็นผู้คนที่พระเจ้าส่งเข้ามา เพื่อที่จะทำประโยชน์ร่วมกัน ทำประโยชน์ให้กับเรา ผู้ที่รักเราผู้ที่อธิษฐานเผื่อเรามากมายหลายคนนะครับ ในเวลาเดียวกันเรามีเพื่อนเป็นพี่น้องในพระคริสต์เรามีผู้อาวุโส ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ คนเหล่านี้พระเจ้าส่งเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อที่จะหนุนน้ำใจเรา เพื่อที่จะส่งเสริมเราเพื่อที่จะสนับสนุนเรา เรามีพี่เลี้ยงเรามีผู้ที่สร้างเรา นะครับนั่นคือผู้คนที่พระเจ้า ให้มาประทานมาเคียงข้าง ในทุกๆสถานการณ์ตลอดการเดินทางชีวิตเส้นทางชีวิตของพวกเรา พี่น้องครับในวันนี้พี่น้องเห็นใครไหมครับ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนเหล่านั้นนะครับ ที่พระเจ้าได้ส่งเข้ามางั้นขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณคนเหล่านั้นเราอาจจะ ไลน์ทักทายไปนะครับและขอบคุณพระเจ้าโทรศัพท์ไปคุยกับท่านเหล่านั้นครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านเหล่านั้นดูแลชีวิตของเราท่านเหล่านั้นให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมเรา ประการสุดท้ายครับ โมเสส เห็นตนเองแล้วเห็นผู้คนรอบข้าง โมเสสเห็นพระเจ้าครับ พระคัมภีร์บันทึกว่าเมื่อโมเสสถามว่าพระเจ้าชื่ออะไร แน่นอนครับเบื้องหลัง บริบท ความเป็นพระเจ้าหรือคำพระเจ้า ในความคิดของโมเสส มันก็จำเป็นอยู่คือหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่โมเสสจะคิดถึงพระเจ้าใน ความคิด mindset ของชาวอียิปต์เพราะว่าท่านเองนั้นเติบโตเป็น Prince of Egypt มาก่อน ขณะที่ท่านถามพระเจ้าว่าพระองค์ชื่ออะไร เพราะว่า เทพทุกองค์ในประเทศอียิปต์นั้นมีชื่อหมดครับ แต่พระเจ้าไม่ได้ตอบว่าพระองค์ชื่ออะไร พระองค์ตอบว่าเราเป็น ผู้ซึ่งเราเป็น ซึ่งเป็นพระนามของพระเจ้าที่สำแดงกับโมเสสนะครับแต่ไม่ใช่ชื่อ ถามว่าชื่ออะไรนั้น จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ต้องมีชื่อนะครับ แต่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นพระเจ้า ก็เป็นพระเจ้านั่นแหละ นะครับความหมายว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น ความหมายโดยลึกขึ้นกว่านั้นก็คือว่า เราเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เราเป็นพระเจ้าในอดีตฉันใด เราเป็นพระเจ้าในปัจจุบันของท่านฉันนั้น และเราจะเป็นพระเจ้าของลูกหลานของท่านในอนาคต ไม่ว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตเราเป็นพระเจ้าองค์เดียวผู้ซึ่งเราเป็น ใช่ไหมครับพระเจ้าผู้เป็น ผู้ซึ่งเราเป็นนั้น พระเจ้าสำแดงกับโมเสสพระเจ้าสนใจ และห่วงใย ทุกๆที่ที่พระองค์นำครับ ทุกๆอย่างที่พระองค์นำพระองค์ทรงรักษาสัญญาของพระองค์เสมอเพราะพระองค์เป็นผู้ที่ตั้งพันธสัญญา และกำหนดเงื่อนไขพันธสัญญาเพื่อที่ให้ผู้ที่รักษาพันธสัญญานั้นจะได้รับพระพรของพระองค์ เราจะเห็นได้ครับว่าแต่ละสถานที่ตลอดเส้นทางที่พระเจ้านำ โมเสสและอิสราเอลนั้น ไม่ใช่เป็นความบังเอิญครับ แต่ เป็นการยืนยันถึงความสัตย์ซื่อ สัตย์จริง ยืนยันถึงความรัก เมตตาของพระเจ้ายืนยันถึงการทรงนำและการจัดเตรียมของพระเจ้าครับ แต่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ว่าพระเจ้าห่วงใยชนของพระองค์เสมอ พระองค์ทรงห่วงใยโมเสสและชนชาติอิสราเอลฉันใด พระองค์ก็ทรงห่วงใย เราซึ่งเป็นชนชาติประชากรของพระองค์และดูแลเราฉันนั้น พี่นะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่29ข้อ5นะครับ29ข้อ5เฉลยธรรมบัญญัติ เราได้นำพวกเจ้าอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40ปี เสื้อผ้าของเจ้าไม่ได้ขาดวิ่นไปจากเจ้าแต่รองเท้าไม่ได้ขาดหลุดไปจากเท้าของเจ้า พี่น้องครับโมเสสเห็นว่าพระเจ้า ผู้เป็นซึ่งพระองค์เป็นนั้น รักษาสัญญาการทรงนำของพระองค์ไม่ขาดตกบกพร่อง มีการอัศจรรย์แม้ว่าในถิ่นทุรกันดาร แม้ว่าพวกเขานั้นไม่สามารถจะไปถึงแผ่นดินพันธสัญญาได้ แต่สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นเสมอๆ เสื้อผ้าของเขาไม่ได้ขาดวิ่นนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องทอเสื้อผ้านะครับเขาไม่ต้องทอผ้าเขาไม่ต้องตัดเย็บเสื้อผ้า รองเท้าก็เหมือนกันครับไม่ต้องมีช่างซ่อมรองเท้า ไม่ต้องซื้อรองเท้าใหม่เพราะไม่มีขาย รองเท้าไม่ได้ขาดหลุดไปจากเท้าของเจ้า เมื่อโมเสสมองย้อนกลับไปอดีตโมเสสเห็น พระราชกิจของพระเจ้า เห็นการกระทำของพระเจ้า ผ่านชีวิตของท่าน เพื่อคนอิสราเอล เพียงครับและ เป็นความจำเป็นครับ ที่เราจะต้อง จดจำ40 ปีของเรา40 ปีของเรา เป็น40 ปีที่ตั้งแต่พวกเราเกิด จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าท่านจะ80 ปี60 ปี40 ปี20 ปีพี่น้องครับพระเจ้า ทรงเป็นเอเบเนเซอร์ ก็คือพระเจ้าทรงนำเราจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ หากเรามีโอกาสนั่งลงนะครับ เงียบๆนิ่งๆ ขอให้เรามองไปที่ชีวิตของเรา ขอให้เรามองไปที่ผู้คนรอบข้างเรา สถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆรอบข้างเรา และ เรามองไปที่พระเจ้า ถามว่าเราเห็นอะไรครับ เราเห็นว่าพระคุณของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ ไพศาลเหลือเกิน ความกรุณาความเมตตาความรักมั่นคงของพระเจ้านั้น ไม่เคยยั้งหยุด พระหัตถ์ของพระองค์ ช่วยได้อย่างทันการและทันเวลาเสมอ ขอให้เราที่จะ สงบนะครับและเราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตของโมเสส ได้เป็นตัวอย่าง ให้ข้าพงหลายถอดบทเรียน ขณะที่ท่านมองเห็นตัวเองว่าท่านอ่อนแอท่านไม่สามารถที่จะทำการใหญ่ของพระเจ้าได้ พระองค์ได้ทรง หนุนจิตชูใจโมเสส ขอพระองค์ได้ทรงโปรดหนุนจิตชูใจข้าพระองค์ทั้งหลาย ประทานกำลังวังชา ประทานสติปัญญา ประทานความรู้ความสามารถที่เพียงพอ ในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้คนมากมายที่พระองค์ได้ทรงส่งเข้ามา ทั้งเป็นผู้รับใช้เป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ที่สร้างและมีอิทธิพลกระทบกับชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะอวยพระพร พี่น้องเหล่านี้ท่านผู้สอนเหล่านี้ที่มีส่วนในชีวิตของพวกข้าพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตานำพาด้วย และขอบคุณพระองค์ที่ การที่ข้าพงหลายเป็นสาวกของพระองค์ติดตามพระองค์ ข้าพงหลายมองเห็นพระองค์นี้ชัดเจนและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น สัมพันธภาพที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีกับพระองค์ในทุกๆวันนั้น เป็นสัมพันธภาพที่ขอพระองค์ได้ทรงปกป้องไว้ขอพระองค์พัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ข้าพงหลายที่จะใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้พระทัยของพระองค์รู้เจตจำนง เจตนารมณ์ของพระองค์รู้พระประสงค์ของพระองค์เพื่อที่ข้าพงหลายจะ เดินทางชีวิตที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ด้วยความชื่นชมยินดีแม้ว่าจะทุกข์ยากลำบาก แม้ว่าจะมีอุปสรรคขวางกั้นอยู่ แม้ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บ แม้ว่าจะมีความเจ็บป่วยเจ็บปวดอยู่ ขอพระเจ้าทรงโปรดได้รับเกียรติให้ข้าพระองค์จะเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญา ของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีและด้วยความไว้วางใจ และการรักษาศรัทธาความเชื่อของเราจนสุดปลายด้วย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ